บางลำพูนี่คือแบบมาดูแห้งนะครับสมัยอยู่ขอนแก่นนะครับ มาทุกวันหยุดนะครับ
ไปถามเจ้าอยู่เนี่ยมาปั่นไฟนี่ ได้ใบเดียวนะ
นี่เป็นบรรยากาศของตลาดบางลำพูนะครับทุกคน พามาตลาดบางลำพูนะครับมื้อนี้ นี่ฮอตลิฟต์พี่น้องเห็นป่ะเพิ่น เดี๋ยวจะพาเดินแบบ เบิ่งคร่าวๆเนาะ แบบได้เสือแล้วด้วยนี่มาได้เสือแล้วนะครับ ได้เสือแขนยาวตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโซนของกินโซนของสด เสื้อผ้ามือสองนะครับกับนี้ ไปได้เสื้อร้านนี้นะครับเมื่อกี้ มีลิฟต์พร้อมครับตรงนี้ นี่คือโซนด้านในนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะพี่น้อง นี่ลิฟต์เทพแบบบานนะครับเพราะว่าเพิ่นจะมีชั้นสองพร้อมนะครับด้านใน นี่นะครับบรรยากาศ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับตลาดบางลำพูเดี๋ยวว่าสิพาเดินเบิ่งบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ถนนกลางเมืองเนาะทุกคน เราจะพาเดินเบิ่งบรรยากาศนะครับวันนี้รถติดแห้งนะครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะมื้อที่แบดมานะครับ นี่นะครับผมตลาดบางลำพูนะครับ ถ้าเบิ่งศาลเป็นทุกคน ศาลเป็นแบบ เขาจอดรถไว้อยู่หน้าสถานีตำรวจนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เราจะพาเดินเบิ่ง บรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกไปเนาะ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับทุกคน เสื้อแขนยาวมือสองหลายแห้งนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดเลือกเป็นนะครับ คนเบิ่งตัวละ39นะครับ ที่ตัวสวยๆนะครับทุกคน นี่นะครับ เยอะเลยนะฮะสเวตเตอร์ก็เยอะนะทุกคน นี่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อดีกว่านะครับ สมัยตะกี้เพิ่นรุ่งเรืองอะเนาะโซนทางนี้นะทุกคน ตอนนี้กะ บ่ถือว่าคนหลายนะครับ มิดๆอยู่นะครับ ตรงมาตรงนี้จะเป็น แบงก์ชาติเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้คือแบงก์ชาติแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่านะครับ จะดีๆก็ แดดลมลงตกพี่น้องมืดเลยนะครับ สมัยก่อนแถบนี้ก็จะเจริญรุ่งเรืองนะพี่น้องลานหลวงก็เต็มนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นซบๆเศร้าๆนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งนะครับ
ทุเรียน
ก็ขายไอติม
โอ้มันจะแพง
ติมโบราณนะครับ ตรงนี้คือแยกเตียวหงนะทุกคน แยกเตียวหงนะครับคนขอนแก่นเพิ่นสิฮู้ดีเนาะ ตรงนี้สิมี ร้านนมนะครับศรีจันทร์นมสดนะพี่น้องเห็นบ่ตึกแบบคลาสสิกที่เพิ่นเฮ็ดไปนะครับ เห็นในโซเชียลเนาะแบบว่า คุณพิธาเนาะพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะเพิ่นมานั่งกินร้านนี้เด้อนี่ทุกคน นี่นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับร้านนี้แหละทุกคนนี่ ศรีจันทร์นมสดนี่นะครับ เห็นอยู่ในไอจีเพิ่นเนาะเพิ่นมานะครับ บรรยากาศตอนเย็นก็สวยนะครับแถบนี้นะครับ เป็นอาคารเก่าที่เพิ่นบูรณะขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน ตรงนี้คือกลางเมืองสุดๆแล้วนะครับ ตรงไปนั่นก็จะไป เซ็นทรัลเนาะทุกคนตรงไปทางหันนะครับ ทุกคนเบิ่งรถมื้อนี้นะครับรถติดแฮงทุกคน นี่นะครับ งานใหม่ก็เพิ่งเลิกไปเนาะทุกคน งานใหม่ก็เพิ่งจบไปนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของตลาดบางลำพูเนาะ รถติดมากนะครับ อันนี้คือถนนหน้าเมืองเนาะทุกคน เดินข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นพวกโซนโรงแรมนะครับ พวก โรงแรมพวกอะไรนะโพสะพวกเจริญธานีนะครับ เดี๋ยวเรารอข้ามถนนก่อนนะครับ ตรงนี้นะทุกคนคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะทุกคน จะเป็นวงเวียนนะครับอ้อมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นถึงรถบ่ทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เข้าปีใหม่แล้วนะเพิ่นก็เลยเริ่มแบบ มีการจัดสวนนะครับ จัดสวนแล้วก็เริ่มติดไฟเนาะ นี่นะครับ มีเวทีอหย่างบ่แน่ใจนะตรงนี้ นี่นะทุกคน ศาลหลักเมืองนะครับ ผู้ใดมาก็ต้องมากราบ ขอพรก่อนนะครับผู้ใดมาเยี่ยมมาเยือน จังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคน นี่นะครับด้านนี้จะเป็นว่าเทศบาลนครขอนแก่นนะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นโรงแรมพูแมนนะครับโรงแรมในตำนานเลยนะครับ คือเป็นแลนด์มาร์คของคนขอนแก่นเลยเนาะทุกคน นี่นะครับโรงแรมรูปแคนเนาะเพิ่นบอกนะครับเป็นรูปแคนนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ทุกคนเบิ่งรถ <laughs> รถโคตรติดนะครับมื้อนี้ รถติดมากครับแล้วก็แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับช่วงนี้ นี่ตึกนะครับ ตึกสูงทุกคนเห็นรถบ่ รถคือหลายแฮงนะครับ โอ้รถหลายคักนะครับมื้อนี้ เข้าใจนะครับว่าเป็นมื้อวันหยุดนะเนาะ เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ เพิ่นก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับเพิ่นปรับทัศนียภาพได้สวยงามนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เห็น ถึงรถลานะครับหลายแฮง เพิ่นเห็นบ่พู้นน่ะ ออกไปทางหันคือเป็นเซ็นทรัลนะครับ ออกไปฝั่งนี้คือเป็นเซ็นทรัลนะครับอันรถแล่นมาน่ะแล่นมาจากเซ็นทรัลเลยทุกคนมาจากฝั่งประตูเมืองนะครับเพื่อสิมุ่งหน้าไปสู่ กลางเมืองครับทุกคนเห็นรถติด ขอนแก่นแบบมีความเป็นเมืองสูงแฮงนะครับ ขนาดเป็นช่วงที่บ่แม่นช่วงแบบคนแบบออกมาคักก็ยังติดขนาดนี้แล้วทุกคนมึง นี่นะครับ ดีนะครับมื้อนี้แบบเอามอเตอร์ไซค์มาเนาะมันก็เลยสะดวกนะครับในการเดินทางนะครับ เราจะพาเดินเข้าไป ชมศาลหลักเมืองเนาะ นี่ครับ เข้ามาเฮาก็มาบูชาเครื่องสักการะอยู่ฝั่งพู้นเนาะทุกคนแต่แบตเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวบัดสิพาเดินไปเบิ่งครับปื๊ดรถติดคักเลยมื้อนี้ทุกคน ติดแฮงนะครับ นี่ครับเวลามาเพิ่นก็จะมา บูชาเนาะก่อนเข้าไป นี่ครับอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็มาบูชาเครื่องสักการะก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปไหว้เนาะ แดดถือว่า แรงใช้ได้นะครับ นี่รถโคตรติดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะทุกคน ตรงนี้คือศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับ โอเคนะครับทุกคนแบบพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะของ จังหวัดขอนแก่นเนาะช่วงในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ว่าคึกคักส่ำใดนะครับโอ้โหแบบสัมผัสได้แฮงนะครับ ว่าคึกคักแฮงเนาะทุกคน คือรถติดนะครับผู้คนสัญจรเยอะแยะเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนแบบพามาเบิ่งส่ำนี้ครับ แบบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับโอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับ